ฤดูหนาวมาแล้ว ทุกคนคิดถึงอะไรกัน ใช้แล้วหนาวๆแบบนี้เหมาะกับการไปแคมปิ้งกัน แต่การไปแคมปิ้งครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะเราจะรวมอาหารพื้นถิ่นศรีสะเกษที่เป็นของดี ของเด่น ของดัง และสถานที่ตั้งแคมป์จะเป็นที่ไหนดีนะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์แล้วนะคะ ใครที่มาอำเภอนี้ต้องไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะมาสักการะสถานที่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองแค่ประมาณ 67 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็จากตรงนี้ไปสถานที่ที่เราจะตั้งแคมป์ก็อยู่ไม่ไกลด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอเข้าไปสักการะด้านในก่อนละกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่ปิติฟามิลี่แล้วค่ะ สถานที่ตั้งแคมป์ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่นี่มีจุดเด่นอะไรบ้าง สวัสดีค่ะพี
สวัสดี่ค่ะ ชื่อสายน้ำนะคะ ที่นี่ปิติฟามิลี่นะคะ
ค่ะ
ที่พักของเรามีทั้งเต็นท์กระโจมและก็ลานกางเต็นท์เลย เหมาะสำหรับหน้าหนาวสุดๆ ส่วนลูกค้าที่มาเข้าพักค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากประกอบอาหารก็สามารถทำได้นำอาหารมาปิ้งย่างทานเองได้เลยค่ะ
อุ๊ยพูดแล้วก็เริ่มหิว <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวฟ้าขอไปทำอาหารทานก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ยินดีนะคะ ตามสบายเลยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ อาหารพื้นถิ่นศรีสะเกษที่ฟ้าเตรียมมานะคะ ดูจากวัตถุดิบแล้วนี่มีแต่ของดีของเด่นของดังของศรีสะเกษทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาทายกันนะคะว่ามื้อนี้ฟ้าจะทำอะไรทานดี นี่ค่ะ อาหารที่ฟ้าทำมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะข้าวเหนียวลืมผัว สาเหตุที่ชื่อข้าวเหนียวลืมผัวนะคะ ก็คือมันอร่อยเคี้ยวมันเคี้ยวเพลิน จนลืมเรียกสามีมากินด้วยนั่นเองค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของข้าวเหนียวลืมผัว และนี่ค่ะ นี่คือไก่ย่างไม้มะดันค่ะ ของขึ้นชื่อของดีของดังของศรีสะเกษนะคะ โดยเฉพาะอำเภอห้วยทับทัน ที่สาเหตุที่ชื่อไก่ย่างไม้มะดันก็เพราะว่าใช้ไม้มะดันนะคะ ที่เวลาย่างก็จะหอมอร่อยมากๆ ใครผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้ที่ห้วยทับทันค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือเป็นแหล่งปลูกหอมกระเทียมนะคะ หอมกระเทียมดีนั่นเอง ซึ่งหอมนะคะ วันนี้ก็เอามาทำเป็นเมนูนี้ค่ะ หั่นใส่ลาบนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีหอมๆนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าหอมกระเทียมจัดว่าเป็นสมุนไพรนะคะ สามารถเอาไปทำอาหารได้หลายเมนูเลย แล้วก็มีการแปรรูปนะคะ มาเป็นหอมเจียวปลากรอบ สามารถซื้อมาปรุงอาหารนะคะ ใส่อาหารอย่างเช่นเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูยำนะคะ ที่ใส่ปลากรอบ หรือจะทานเล่นก็ได้นะคะ อร่อยอร่อยเพลินๆค่ะ แล้วก็นี้ค่ะ เมนูเด็ดเมนูใหม่ของเราค่ะ ที่กลุ่มสตรีของศรีสะเกษได้ทำนะคะ คือเอาต้นหอมมาทำเป็นกิมจินั่นเอง เป็นต้นหอมกิมจิแบบสไตล์ศรีสะเกษเรานะคะ ก็เอาของดีของศรีสะเกษมาทำนั่นเอง ค่ะและนี่ทั้งหมดนี้นะคะ อาหารมื้อนี้ก็เป็นวัตถุดิบมาจากท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งนั้นเลย ใครที่สนใจนะคะ อยากจะซื้อมาลองทำทาน หรือว่าซื้อเป็นของฝากก็ซื้อได้เลยนะคะ ค่ะที่ปิติฟาร์มมิลี่ของเรานะคะ ที่เรามาตั้งแคมป์วันนี้นะคะ สถานที่ตั้งแคมป์ของเราถือว่าเป็นที่ที่ perfect มากค่ะสำหรับช่วงนี้ฤดูหนาวแบบนี้นะคะ อากาศเย็นๆตอนเย็นแบบนี้ เป็นอะไรที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวศรีสะเกษหรือว่าต่างพื้นที่ที่ทยอยกันเข้ามาตั้งแคมป์กันที่นี่นะคะ ทั้งเอาเต็นท์มากางหรือว่ามาพักที่กระโจมแห่งนี้ ตอนนี้ค่ะ ผู้คนมาดื่มด่ำบรรยากาศช่วงเย็นเยอะมาก แล้วกิจกรรมของเรายังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังจะมีกิจกรรมรอบกองไฟ ซึ่งจะมีกิจกรรมอีกมากมายเลยที่เราจะได้ทำในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรต่อนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมยามค่ำคืนของเราค่ะ กับอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะคะ มาดื่มด่ำบรรยากาศรอบกองไฟ กับการย่างเนื้อวากิวที่พลาดไม่ได้เลย นี่ค่ะฟ้าเตรียมมาเนื้อโคขุนชั้นดีค่ะ มีทั้งแบบลิปอายแล้วก็แบบเป็นไม้นะคะ ถ้าใครอยากซื้อมาทานนะคะ ซื้อมาทานได้เลยนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบค่ะ เป็นเนื้อโคขุนพันธุ์ชั้นดีเลย ซื้อได้ที่ร้านโคขุนคุณพงษ์นะคะ มี2สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นที่ถนนทองมากที่อำเภอเมือง หรือว่าตรงข้ามศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะคะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะสำหรับโคขุนคุณพงษ์นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยกับบรรยากาศแบบนี้ เครื่องดื่มพื้นเมืองตราดอกลำดวนค่ะ บรรยากาศแบบนี้เนื้อโคขุนชั้นดีกับเครื่องดื่มเข้ากันแบบนี้ ฟ้าขอตัวไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของค่ำคืนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอไปฟังเพลงดนตรีสดเพราะๆๆๆจากทางร้านก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมค่ะ พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ ที่ผามออีแดงค่ะ เดี๋ยวไปชมทะเลหมอกกัน เดี๋ยววันนี้ฟ้าขอไปดื่มด่ำบรรยากาศก่อนแล้วกันค่ะ หนาวค่ะหนาวหนาวหนาวมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ภูผาทะเลหมอกผามออีแดงแล้วนะคะ เป็นสถานที่ดูหมอกที่ขึ้นชื่อ และก็สวยงามที่สุดในศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้นะคะที่นี่นะคะ นอกจากจะมีทะเลหมอกสวยๆให้ชมแล้ว ยังมีภาพแกะสลักนูนต่ำ 1,500 ปีให้ชมด้วยค่ะ หนาวๆแบบนี้ค่ะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมาหาอะไรร้อนๆดื่มกันนะคะ วันนี้ฟ้าพกมาด้วยค่ะ ชาที่ทำจากสมุนไพรหรือหอมแดงของศรีสะเกษนั่นเองของดีศรีสะเกษก็เอามาทำเป็นชาสมุนไพรได้นะ แล้วก็มีกาแฟโรบัสต้าของศรีสะเกษด้วยค่ะ เป็นของดีขึ้นชื่อของศรีสะเกษเหมือนกัน ว่าแล้วไปชงดื่มกันดีกว่าค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ที่ต้องทานคู่กับกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษแก้วนี้ ขนมดอกลำดวนนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ต้องนึกถึงกันเลยที่ดินแดนภูเขาไฟแห่งนี้ นั่นก็คือทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ซึ่งมีเอกลักษณ์นะคะที่กลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้น กินแล้วจะติดใจค่ะ แต่ก็จะมีในช่วงเมษาถึงสิงหาคม แต่ช่วงนี้นะคะก็มีผลไม้มากมายหลากหลายเลยตามฤดูกาลนะคะ โดยเฉพาะนี่เลยค่ะข้าวโพดหวานนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอศรีรัตนะค่ะ และการมาแคมปิ้งของเราในครั้งนี้นะคะ ที่มาแคมปิ้งพร้อมกับอาหารพื้นถิ่นศรีสะเกษนี่เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ เรายังมีอาหารพื้นถิ่นอีกมากมายหลายอย่างเลยที่นำมาเสนอไม่หมด ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชนด้วยนะคะ เพื่อนๆมีอาหารพื้นถิ่นอะไรมาแนะนำกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ